เพียงแค่ สาม สัปดาห์ หลังจากที่ประเทศอิตาลีพบผู้ติดเชื้อคนแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์จนมาถึงวันนี้ใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบ วัน ประเทศอิตาลีมีการแพร่ระบาดของโควิดรุนแรงสูงสุด จนกระโดดขึ้นมาเป็นอันดับ สอง รองจากประเทศจีน มีผู้ติดเชื้อโควิดมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน และมีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งพัน คน นักวิเคราะห์ครับคาดการณ์ว่าจากการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วในครั้งนี้ จี ดี พี ของอิตาลีจะตกลงถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ และโควิดกำลังพาเศรษฐกิจของอิตาลีถอยหลังไปอีกหลายปี วันนี้นายกรัฐมนตรีอิตาลีต้องสั่งปิดประเทศ สั่งงดการเดินทาง สั่งปิดกิจการร้านค้า ให้ผู้คนอยู่แต่ในบ้าน เพราะนี่คือวิกฤตที่ใหญ่ที่สุดของชาวอิตาลี ทุกคนครับทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาแค่ ยี่สิบ วันเท่านั้น และเป็น ยี่สิบ วันที่กำลังจะเปลี่ยนประเทศอิตาลีไปตลอดกาล ในเวลานี้ครับนอกจากที่พวกเราจะคอยให้กำลังใจพวกเขา อีกสิ่งหนึ่งที่พวกเราทำได้คือถอดบทเรียนจากความผิดพลาดของพวกเขา ผมพยายามหาข้อมูลจากสำนักข่าวจากนักวิเคราะห์ต่างๆครับว่าเกิดอะไรขึ้นและสาเหตุอะไรกันที่ทำให้โควิดแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วในประเทศอิตาลี และนี่คือสี่สาเหตุใหญ่ๆที่พาอิตาลีเข้าสู่วิกฤตในครั้งนี้ อย่างแรกคือความเชื่อเรื่องการใส่หน้ากากอนามัยของชาวอิตาลี ก่อนจะเกิดวิกฤตครับชาวอิตาลีมีความเชื่อว่าการใส่หน้ากากอนามัยจะทำให้ตัวเองดูน่าขยะแขยง ถูกมองว่าเป็นคนป่วยเป็นผู้ติดเชื้อ จึงทำให้ชาวอิตาลีไม่นิยมใส่หน้ากากอนามัย จนกระทั่งเมื่อเดือนก่อน เมื่อเชื้อไวรัสเริ่มแพร่ระบาดเข้าไปในประเทศ ในขณะนั้นมีผู้คนชาวอิตาลีติดเชื้อไป สี่พัน คน แต่ชาวอิตาลีก็ยังไม่ใส่หน้ากากอนามัย เพราะยังรู้สึกว่าไวรัสนี้ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น จนสุดท้ายมันเริ่มบานปลายอย่างหนัก จึงค่อยเกิดการตระหนักในเวลาต่อมา และสาเหตุต่อมาคือ ชาวอิตาลีเป็นคนชอบเข้าสังคม ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง ชอบอยู่รวมกัน และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ช่วงเวลา ยี่สิบ วันนั้นโควิดแพร่ระบาดออกไปได้อย่างรวดเร็ว จาก หนึ่ง เป็น สิบ จาก สิบ เป็นร้อยได้ในเวลาอันสั้น และ สาม วัฒนธรรมการทักทายผ่านการสัมผัสตัว อย่างเช่นการจับมือการกอดของชาวยุโรปและชาวอิตาลีทำให้ไวรัสแพร่กระจายจากคนต่อคนได้ไวกว่าประเทศที่ไม่มีการทักทายแบบสัมผัสตัวมาก นี่เป็นเหตุผลหนึ่งครับที่เราเห็นเจ้าฟ้าชายชาลทรงยกมือไหว้แทนจับมือเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า และสาเหตุสุดท้ายคือความรู้สึกว่ามันไม่สำคัญ เนื่องจากประเทศอิตาลีครับอยู่ไกลจากต้นตอของการแพร่ระบาดอย่างประเทศจีนทำให้ชาวอิตาลีมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไกลตัว จึงไม่ได้สนใจอะไรมากนัก ไม่ได้สนใจที่จะรับรู้ข่าวสารหรือวิธีการป้องกันมากนัก จนเมื่อถึงช่วงต้นของการแพร่ระบาดครับรัฐบาลออกคำสั่งให้โรงเรียนในประเทศหยุดเรียน แต่ประชาชนในพื้นที่จำนวนมาก ไม่ได้มองว่าโควิดอันตรายมากนัก หลายครอบครัวจึงพาลูกๆหลานๆเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนตามสถานที่ท่องเที่ยวในภูมิภาคอื่นๆของประเทศ และนั่นคือคำตอบว่าทำไมโควิดถึงถูกแพร่กระจายอย่างรวดเร็วไปทั้งประเทศอิตาลีในเวลาเพียงไม่กี่วัน นี่คือสาเหตุใหญ่ๆของการแพร่ระบาดครับ ถ้าสังเกตดีๆสาเหตุทั้งหมดมีต้นตอมาจากความรู้สึกชะล่าใจ ความเชื่อว่ามันยังไม่ใช่วิกฤตทั้งสิ้น แต่ก็แน่นอนครับนี่มันเป็นเรื่องใหม่เป็นวิกฤตใหม่ของโลก การชะล่าใจของชาวอิตาลีไม่ใช่เรื่องแปลกเลย และผมเชื่อว่าถ้าเราไปอยู่ในโซนทวีปที่ไกลจากการแพร่เชื้อเหมือนอิตาลี พวกเราก็จะรู้สึกเฉยๆและไม่ได้ระวังตัวไม่ต่างจากพวกเขา แต่วันนี้เมื่อเราเห็นแล้วว่ามันสำคัญ เมื่อเราเห็นแล้วว่ามันส่งผลกระทบหนักได้ขนาดไหน สิ่งที่เราควรทำในตอนนี้คือเรียนรู้จากความผิดพลาดของพวกเขา ซึ่งความผิดพลาดที่เราได้เห็นชัดเจนที่สุดในตอนนี้คือ การตระหนักของผู้คนคือตัวแปรสำคัญที่สุดในการแพร่ระบาด ตระหนักที่จะป้องกัน ตระหนักที่จะรับรู้ข่าวสาร ตระหนักที่จะไม่ทำให้ตัวเองเกิดความเสี่ยง ทุกคนครับ วันนี้คนคนเดียวที่ชะล่าใจ อาจคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเป็นเช่นเดียวกับอิตาลีได้ อาจทำให้เศรษฐกิจทั้งประเทศถอยไปอีก สิบ ปีได้ อาจทำให้เกิดการสูญเสียมหาศาลได้ และผมเชื่อว่ามนุษย์ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองเสมอไป แต่เราสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นได้ และเราควรเรียนรู้ความผิดพลาดของพวกเขาเลยในวันนี้ โดยไม่ต้องรอให้มันเกิดขึ้นกับพวกเรา แต่เราต้องร่วมมือกัน เราในที่นี้คือเราคนไทยทุกคนร่วมมือที่จะตระหนักเฝ้าระวังป้องกันอย่างจริงจัง เพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่จะทำให้พวกเราผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน